โอเคเอาล่ะครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเรามีสกู๊ปสั้นๆจะมาเล่าจะมาโปรโมทให้เพื่อนๆฟังกันนะครับก็ในวันนี้นะครับวันที่ 10 ตุลาคมเป็นวันฉายออกอากาศวันแรกของ Kimetsu no Yaiba Mugen Ressha-hen หรือว่าดาบพิฆาตอสูรภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์ฉบับทีวีแอนิเมชันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยฉบับทีวีแอนิเมชันนี้นะครับก็จะมีความยาวทั้งหมด 7 ตอนมีการใส่เนื้อหาเพิ่มเติมนะครับจากฉบับ The Movie หรือว่าภาคหนังโรงที่ฉายไปเมื่อปีที่แล้วอยู่นิดหน่อยนะครับมีการเพิ่มฉากสำคัญแล้วก็มีการเพิ่มฉากต่อสู้เข้าไปเพื่อให้เนื้อหาในเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีความสมบูรณ์ตามตัวในฉบับของมังงะมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับรวมถึงนะครับในฉบับทีวีแอนิเมชันนี้ยังได้มีการทำ Opening Song แล้วก็ Ending Song หรือว่า theme เพลงเปิดกับเพลงปิดขึ้นมาใหม่อีกด้วยซึ่งยังได้คุณ LiSA กลับมาขับร้องให้เหมือนเดิมครับโดยเพลงเปิดนะครับจะใช้ชื่อเพลงว่า Akeboshi หรือแปลว่าดวงดาวแห่งรุ่งอรุณหรือว่าดาวที่สว่างอยู่ในรุ่งเช้านั่นเองครับก็คืออาเคะนี่จะมาจากคำว่ารุ่งเช้าหรือว่ารุ่งอรุณเนาะส่วนคำว่าโบชิหรือว่าโฮชินี่ก็แปลว่าดวงดาวนั่นเองนะครับส่วนเพลงปิดนะครับจะมีชื่อว่า Shirogane นะครับที่แปลว่าเงินก็คือมาจากชิโร่ที่แปลว่าสีขาวกับกาเนะหรือว่างานเนะที่แปลว่าเงินนะครับที่ภาษาอังกฤษแปลว่า silver นะครับไม่ใช่คาเนะที่แปลว่าเงินหรือว่า money อะไรอย่างนี้เนาะโดยกำหนดการฉายนะครับจะเริ่มฉายในทุกๆวันอาทิตย์เวลาตั้งแต่ 4 ทุ่ม 45 ตามเวลาประเทศไทยนะครับตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมจนไปถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนกันเลยทีเดียวครับซึ่งพวกเราชาวไทยนะครับสามารถดูดาบพิฆาตอสูรแบบถูกลิขสิทธิ์กันได้ผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆในประเทศไทยได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง iQIYI Bilibili WeTV Viu Thailand TrueID หรือแม้แต่ Netflix ครับซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มต่างๆที่กล่าวมานี้นะครับก็จะฉายพร้อมกับญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับว่า 4 ทุ่ม 45 ครับแต่ว่าจะมีแค่ทาง Netflix นะครับที่อาจจะมาช้ากว่าใครเพื่อนเขานิดหน่อยนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาศึกษาข้อมูลเข้ามาดูกันได้เพิ่มเติมเลยนะครับผมเอาล่ะผมแถมให้อีกนิดนึงนะครับหลังจากที่เราดูภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์จบแล้วนะครับในวันที่ 21 พฤศจิกายนเนาะอีกแค่ 2 อาทิตย์ต่อมาเท่านั้นนะครับอีก 2 สัปดาห์ต่อมาเนี่ยในวันที่ 5 ธันวาคมนะครับเราก็จะได้ดูอนิเมะซีซั่นที่ 2 กันต่อเลยนะครับเรียกได้ว่าดูต่อเนื่องกันไปแบบยาวๆเลยนะครับซึ่งเมื่อใกล้ถึงวันแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปประชาสัมพันธ์มาให้เพื่อนๆฟังกันอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆมาดูอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์กันเยอะๆนะครับเพื่ออนาคตต่อๆไปนะครับเราจะได้ดูอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์แบบนี้กันแบบฟรีๆพร้อมกับทางญี่ปุ่นเลยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตกันอย่างเข้มแข็งรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม